เวลา 19:26 นาทีวานนี้ หลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง จากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาโรงเรียนสระหลวงวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรถึงอย่างท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ ก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร โดยมีข้าราชการทหารตำรวจ และประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่างพร้อมใจเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดี ทั้งนี้ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรนับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดพิจิตรเป็นครั้งแรก หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรไปให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนพร้อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์และพิมพ์เสนน้ำรวมทั้งจัดตั้งโรงครัวพระราชทานด้วย